กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสาวสาว in Sweden อีกแล้วเหมือนเดิมคือเก่านะจ๊ะเนาะ มาในชุดที่ว่าบ่วาบหวิวนะจ๊ะ มื้อนี้จ้ะ ทำงานจ้ะ วันนี้กำลังจะเฮ็ดงานนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ้า พี่น้องจ๋า พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ๊ะที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะ ก่อนอื่นสาวเหลือน้อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเลยนะจ๊ะเนาะ ที่พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนและทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ ทุกๆช่องเลยนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า บางท่านเพิ่นก็ตอบถาม บางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มานะจ๊ะเนาะ ว่านั่นจั่งซั้นจั่งซี้ ตอบคอมเมนต์มาอย่างดีมากๆเลยนะจ๊ะเนาะ กะสาวเหลือน้อยก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะเนาะ ที่กะตอบคอมเมนต์บ่ได้ทั่วถึงนั่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ตอบบ่ทันเนาะจ๊ะเนาะ คือว่าหาหม่องตอบบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสาวเหลือน้อยกะหัวก็เปิดช่องเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่านั่นอาจสิผิดพลาดประการใดไปจั่งซี้เนาะจ๊ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ๊ะเนาะ กะสิสาวเหลือน้อยก็พยายามไล่เบิ่งจ้ะ ไล่เบิ่งคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เนาะจ๊ะเนาะ ว่านั่นบางเทื่อก็พลาดมาตั้ง 4-5 มื้อ 6 มื้อ 3-4 มื้อมาเนาะจ๊ะเนาะ กะหัวก็มาไล่เห็นเนาะจ๊ะเนาะ กะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ๊ะเนาะ กะสาวเหลือน้อยกะสิพยายามไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะจ๊ะเนาะ ถึงสิช้าแน่กะตอบจ้ะ กะที่หลายมื้อแน่กะเข้ามาตอบคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะ กะพยายามไล่ให้ฮอดจอดให้ถึงเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า อย่าโกรธสาวเหลือน้อย อย่าเครียดให้สาวเหลือน้อยเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสาวเหลือน้อยก็เป็นน้องใหม่อยู่จ้ะ กะทันได้ฮู้ภาษีภาษาอีหยังเนาะจ๊ะเนาะ กะสิมีอยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ กะอย่าโกรธกันนะจ๊ะคนดีจ๋า อย่าโกรธกันนะจ๊ะที่รัก กะสาวเหลือน้อยกะสิพยายามตอบทุกๆคนและทุกๆคอมเมนต์เลยนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะนะ ยิ้ม ยิ้มแน่จักหน่อย อย่าหน้าบูดเด้อ <laughs> ยิ้มไว้จ้ะ เดี๋ยวโลกจะได้สวยๆนะจ๊ะเนาะ กราบขอบคุณจ้า ขอบบุญขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาฟังและรับชมช่องสาวๆ in Sweden จ้ะเพื่อนๆจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ สวัสดีจ้า